ก็เริ่มกันที่บางจากนะครับ เรายัง maintain neutral rating นะครับ target price 33.4 นะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรา roll target price ไปกลางปีเนี่ย มันจะขึ้นมาอยู่ประมาณสัก 36.5 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังคิดว่ามันยัง worth ที่จะถือนะครับ มุมมองในไตรมาส1เนี่ย earning เนี่ยน่าจะแข็งแกร่งกว่าเพื่อน นะครับ โดยเมื่อวานเป็น analyst meeting นะครับ โทนเนี่ยออกเป็นกลางถึงบวกเล็กน้อยนะครับ ก็คืออันเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ การ acquisition หุ้นในส่วนที่เหลือของ BSRC หรือว่า ESSO เก่านะครับ ก็คือทางบางจากเนี่ย ก็มีการคำนวณให้ดูนะครับว่า เอาเฉพาะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เอา synergy ปัจจุบันที่เกิดขึ้นระหว่าง บางจากกับ BSRC ที่ประมาณ 6,000 ล้านบาทเนี่ยถ้าเอามาดูไส้ในเนี่ยมาแบ่งกันว่าเป็นของ BSRC เท่าไหร่ เป็นของบางจากเท่าไหร่เนี่ย BSRC เนี่ยจะอยู่สักประมาณ 60% ของ 6,000 นะครับ แล้วก็บางจากเนี่ยจะได้ไปประมาณ 40% นะครับ ซึ่งมันเป็น recurring เนี่ยสักประมาณ 5,500 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของ BSRC เนี่ยจะอยู่สักประมาณ 3,300 ล้านบาทนะครับ
อืม
ซึ่ง 3,300 ล้านบาทเนี่ย take เพิ่มขึ้น 18% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย600 ล้านบาทเนี่ย add เข้ามาทันทีหลัง acquisition นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเชิงของ earning เนี่ยก็จะมี upside นะครับ 600 ล้านบาทเนี่ยก็ประมาณ 12% นะครับ อันเนี้ยยังไม่รวมนะครับ synergy ที่มันจะเกิดเพิ่มเติมอีกนะครับ ไอ้พวกที่มันทำยากๆ ยกตัวอย่างเช่น run 2 โรงกลั่นเป็นโรงกลั่นเดียวอย่างเงี้ย
อืม
พอทุ่นน้ำมันดิบ ที่เขากำลังสร้างใหม่เนี่ยแล้วเสร็จนะครับ บางจากเนี่ยพอกลั่นเป็นโรงกลั่นเดียวเขาอาจจะใช้ heavy crude เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ Middle East crude เพิ่มขึ้นก็ได้ เพราะว่าคราวนี้ทุ่นของเขาเนี่ยรับเรือใหญ่ได้ละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมี saving อะไรเพิ่มเติมอีก เพราะด้วยภาพตรงนี้เราเชื่อว่า synergy ระดับพันล้านที่จะ add เข้ามาเนี่ยน่าจะมีความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยมีการ up earning นะครับของปี 26 นะครับ เพราะว่า process ในการ tender offer เนี่ยนะครับมันจะเสร็จเนี่ยก็คือปลายปีนี้เลยนะครับ
น่าจะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา realize ไอ้ตัว synergy เนี่ยที่ ปี 26 เลยนะครับ ก็คือมีการ up earning ขึ้น 18% นะครับ เป็น earning แบบ 5,700 ล้านนะครับ ในส่วนของ SAF นะครับ
พี่ปุ๊ครับพี่ปุ๊ครับผมถามนิดนึงไหนๆเราพูดถึงเรื่องนี้แล้วเพราะว่ามันเป็นเหตุผลหลักในการปรับประมาณการเนี่ยคำว่า
ครับ
synergy value ในการเอา 18% ที่เหลือเข้ามาเนี่ยที่มันเป็นตัวเงินเนี่ยพี่ปุ๊แบ่งได้ไหมครับว่าหน้าบ้านเท่าไหร่หลังบ้านเท่าไหร่คิดยังไงอะพี่อธิบายให้กับคุณฟังคร่าวๆนิดนึงแล้วคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมเดิมมีอยู่ 80% มันไม่มี synergy หรอทำไมเพิ่มขึ้นเป็น100แล้วมันดูมี synergy เพิ่มขึ้นมาพี่
ครับคือตอนที่เขาถืออยู่ 80%เนี่ยนะครับโดยประมาณเนี่ยนะครับคือจริงๆมันได้
อืม
synergy แล้วประมาณ 6,000 ล้านนะครับ
อืม
6,000 ล้านเนี่ยครึ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องของการ optimization ระหว่าง2โรงกลั่น นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ realize ไปแล้วแล้วคาดว่าจะ realize ได้เพิ่มขึ้นนะครับถ้า มันกำจัดเขาเรียกอะไรขจัดconstraint ในเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ออกไปนะครับเพราะตอนนี้
โอเค
ทาง BSRC จะ optimize อะไรก็คงต้องรอดู
อืม
ในส่วนของ minority interest ด้วยว่ามัน benefit กับ minority หรือเปล่า แต่ถ้า tender เสร็จเนี่ยคือไม่ต้องดูอะไรละ ก็คือ ยกอย่างเช่นถ้าสมมติว่าLP มันสั่งว่าให้ใช้น้ำมันดิบหนัก แต่โรงกลั่นบางจากมันขนน้ำมันดิบหนักเข้ามามากๆเนี่ยไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้ารวมกันเป็นอันเดียวเนี่ยเราอาจจะใช้น้ำมันดิบหนักกับที่ BSRC 100% ไปเลยก็ได้ แล้วบางจากก็run Far East อะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็มีอะไรที่มันจะ
อืม
unlock ได้เพิ่มเติม โดยในส่วนที่เหลือ ประมาณอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยประมาณ 80%คือ cost saving จากการที่ ตัว BSRC เนี่ยสามารถไปลดในเรื่องของคน ไป ลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงกลางที่เมื่อก่อน Exxon Mobil เนี่ยชาร์จไอตัว Esso เก่าเดิมนะครับซึ่งตรงเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมัน recurring อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคำนวณให้ดูว่า สัก 5,500 ล้านเนี่ยมัน recur มาปี 25 อยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็ take เพิ่มขึ้น 18%เนี่ยแค่นี้ก็ 600 ล้านละโดยยังไม่ต้องทำ optimization เพิ่มเติมเลยครับ
โอเคครับอ่ะนั่นคือ point แรกนะครับไปต่อที่ point ถัดมาครับ
point ถัดมาเนี่ยก็คือ SAF ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเป็นจุดขายของบางจากนะครับว่า บางจากเนี่ยจะเสร็จไอตัวหน่วยผลิตน้ำมันเครื่องบินแบบยั่งยืนนะครับหรือว่า SAF เนี่ย ในไตรมาส 2 ปีนี้นะครับซึ่งตอนนี้ construction progress มัน 93% แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือ spread ของ SAF นะครับเมื่อก่อน
อืม
spread SAF เนี่ยโอ้30 บาทต่อลิตร นะครับวันนี้มันลงมาเหลือ 12 บาทต่อลิตรนะครับลงมาเร็วมาก
อืม
เพราะว่าในแง่ของ mandate ว่า ตอนนี้ว่าประเทศไหนจะบังคับให้มีการผสม SAF เข้าไปในน้ำมันเครื่องบินเนี่ยมันมีการ delay ออกไป ตอนนี้เหลือแค่ยุโรปที่เดียวที่ยังยืนในสิ้นปีนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของ spread มันก็ปรับตัวลดลงมา แต่ถามว่า 12 บาทเนี่ยยัง profit หรือเปล่า ยัง make profit หรือเปล่า ยัง make profit นะครับ ก็คือ operating cost ของบางจากเนี่ยอยู่ที่ 7 บาทต่อลิตรนะครับ เพราะฉะนั้นมันยังเหลือ 5 บาทต่อลิตร ซึ่งมัน in line กับ assumption เราพอดี ก็คือมีกำไรจากส่วนนี้เพิ่มเข้ามาประมาณ 1,300 ล้านบาท นะครับ ก็ยัง make profit เพียงแต่ว่าโอเค ถ้ามันลงต่อไปอีกนะครับสิ้นปีนี้มันลงต่อไปอีกเหลือ 10 บาทเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่คุ้มแล้วเริ่มจะหมิ่นเหม่แล้วนะครับ บางจากเขาก็มี option ในการที่บอกว่าจะหยุดผลิตนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไปเซ็น off take นะครับมีคนจะมา off take ไอ้ตัว SAF เขาเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของกำลังการผลิตนะครับตรงนี้ก็มี option ในการที่จะไม่ส่งได้ นะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของ dividend นะครับเพราะว่าตอนนี้หุ้นในกลุ่มพลังงานตอนนี้คนไหนที่มีความสามารถในการจ่าย dividend เนี่ยราคาหุ้นก็จะแข็งแกร่งกว่า บางจากเนี่ยก็บอกว่าเขา
อืมใช่
ก็จะจ่าย dividend เนี่ยประมาณ yield ประมาณ 4-5% นะครับให้ทัดเทียมกับค่าเฉลี่ยนะครับของ peer ของเขาที่จ่ายในประมาณเนี้ยนะครับคนจ่ายต่ำๆก็ 3% คนจ่ายสูงๆก็ 7% แต่ค่าเฉลี่ยมันอยู่ประมาณ 4-5 นะครับซึ่ง ที่ประมาณ 4-5% เนี่ย มันก็เท่ากับ payout ratio ประมาณ 50% ซึ่งบางจากเนี่ยในปี 24เนี่ยเขาเบ่ง ratio เนี่ยขึ้นไปถึง 66% นะครับเพื่อจะได้ dividend yield เนี่ยสักประมาณ 3% นะครับ ก็ตรงนี้ก็เลยเราเชื่อว่ามีความเป็นไปได้นะครับ โดยถามว่าเราเชื่อหรือเปล่าว่าเขาจะเบ่งขึ้นไปเยอะกว่านี้ผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เพราะว่า CapEx ของบางจากเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะเขาอยู่ในช่วง growth phase
อืม 50,000
นะครับ
อืม
เขาใช้ CapEx ประมาณ 50,000 ล้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยยัง maintain neutral rating target price 33.4 นะครับ total shareholder return เนี่ยติดลบประมาณ 6% แต่ว่าถ้าเรา roll target ไปเนี่ยมันจริงๆมัน in the price ละก็ตอนนี้มันก็ราคาหุ้นเนี่ยมันก็ reflect ภาพไปแล้ว นะครับ
โอเคได้เลยครับพี่ปุ๊
มุมมอง ที่เป็น short term นะครับก็คือไตรมาส1เนี่ย งบเนี่ยจะแข็งแกร่งมากๆนะครับเพราะว่าไอ้ตัว Brent Dubai spread เนี่ยมันติดลบซึ่งบางจากเนี่ย
อืม Enjoy
85% เขาใช้ Brent Link อันนี้เราพูดไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย GRM เขาเนี่ยยัง5เหรียญกว่าอยู่เลยนะครับถึงแม้สิงคโปร์ GRM ลงมา2เหรียญครับ
อืม โอเคได้ครับนั่นก็คือในฝั่งของตัวบางจากก็ดีแต่ in the price นะครับอาจจะเห็น cap upside บริเวณประมาณสักนี่แหละ 38-40 นะครับ